สวัสดีครับผมวันนี้นะครับพวกเราจะมานะจะ วันนี้นะครับพวกเรานะครับจะมาเฉลยทีมทีม เอาละฮะไม่ต้องเฉลยแล้วครับมีคนทั้งแกล้งผมทั้งอะไรไม่ทำงานแล้วฮะตอนนี้
ผมทำงานอยู่พี่
ไหนคุณทำงานยังไงคุณแกล้งผมก็เห็นเห็นกันอยู่
ไม่ผมทำงานอยู่ทุกคน เพราะว่าตอนนี้ผมกำลัง spoil ไลฟ์นะฮะทีม spoil spoil ทีมไลฟ์
อ่า
ที่ว่าเรากำลังจะต้องไปไลฟ์ไง
อ๋อ
มันคือมันคือทีมอะไร
อ่ะผมจะบอกทุกคนในตรงนี้เลยนะครับผมก็ที่จะเฉลยนะครับคือทีมไลฟ์ของพวกเรานะครับก็คือทีมชุดนอนนะฮะ
อืม ครับ ใช่
หรือว่าปาร์ตี้ชุดนอนนั่นเอง
ครับผม
เงี้ยวเงี้ยว
ขอส่งส่งส่งฮือปาร์ตี้ชุดนอนนั่นเองครับ
มาสามสองหนึ่งปาร์ตี้ชุดนอนนั่นเองครับเย้
สามสองหนึ่งปาร์ตี้ชุดนอนนั่นเองครับ เย้อ่ะนะฮะใช้ energy ไปหมดแล้ว
อ่ะแล้วไงต่อครับผม
อ่ะเรียบร้อย ครับผมก็ในวันที่ ยี่สิบ นะฮะ ยี่สิบ สิงหานี้นะฮะ
ฮะ
Bigo Live นะครับผมก็จะมาพวกเราจะไปไลฟ์ในแอป
ครับ
Bigo
อ่ะ
หนึ่งทุ่มตรงนะครับผมในทีมปาร์ตี้ชุดนอนกัน
อ่ะ ครับผม
นะครับก็จะมีสิทธิพิเศษมากมายนะไหนคุณ
อ่า สิทธิพิเศษมากมายนะครับผมมีทั้งรูปนะครับหมอนนะฮะพร้อมลายเซ็นนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็จะมีคนที่แบบสามารถนะครับจะขึ้นมาคุยกับพวกเราในไลฟ์
อืม รูปฮะหมอนฮะ ลายเซ็นฮะ นะ
Bigo Live นะครับผมใครนะครับที่ยังไม่ได้
ครับ
สแกน คิว อาร์ Code นะครับสแกนเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืม search ห้องนะครับผมใน
ครับผม อืม
Bigo Live นะครับว่า
ครับผมชื่อห้องว่า
Me two Room นะฮะ
Me Two Room
M I I สอง Room นะครับผม
Room ครับ
ใครนะครับที่ยังไม่ได้สแกนหรือว่า
อืม
search ชื่อนะครับ search ชื่อหาไว้ได้เลยนะครับพวกเรารออยู่นะครับอยากเจอมากๆเลยนะฮะ
ครับ ได้ฮะ ใช่ ครับผมใช่ฮะเดี๋ยวจะไม่ทันการเนี่ยเอานะอ่ะ
อ่า อย่าลืมมากันเยอะๆนะครับผมสิทธิพิเศษเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ
ยังไง ครับผมอ่ะยังไง
อ่ะ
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 ปิดเองก็ได้
<laughs>
Bigo Bigo.